สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Propnight นะครับ ก็เป็นเกม แนว Dead by Daylight ที่ผสมผสานการเล่นซ่อนแอบเข้าไปด้วยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมแบบพวกซ่อนแอบของ Garry's Mod หรือว่าเกม Wish It ที่มันแบบว่าตัวละครสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของแบบตามฉากต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัว มันจะมาผสมผสานกันเว้ยระหว่าง Dead by Daylight กับการเล่นซ่อนแอบแบบนั้นนะครับ แล้วก็เกมนี้จะเป็นเกม 4 vs 1 นะครับ มีฆาตกร 1 คน แล้วก็มีผู้รอดชีวิต 4 คนนะครับ ต้องทำการปั่นไฟเรียกง่ายๆเหมือน Dead by แล้วกัน ต้องทำการแบบปั่นไฟให้ครบจำนวน 5 เครื่องปั่นไฟ แล้วก็หนีออกจากประตูนะครับ คล้ายๆ Dead by แบบ เหมือนเป๊ะเลยวิธีการเล่นอ่ะ คนต้องแบบมานั่งปั่นไฟให้ครบแล้วก็เปิดประตูออกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนฆาตกรก็ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการไล่ล่าผู้รอดชีวิตฆาตกรในตอนนี้มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่เขาเปิด beta test เนี่ยก็ความสามารถมันจะไม่เหมือนกัน วิธีเล่นฆาตกรก็จับคนตีคนให้ล้มปุ๊บ แล้วก็จับไปนั่งเก้าอี้ นะครับ ก็พอเวลาหมดคนก็จะตายแล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆ วิธีการเล่นก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกัน แต่คลิปที่ผมจะเอามาเปิดเนี่ย มันผมเล่นไปแล้วไงเมื่อวานผมไปลองเล่นมาแล้วที่ทวิตทีวี ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมเล่นเนี่ยมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการเล่นหรือว่ามันวิธีการเล่นคนวิธีการเล่นผีเนี่ยมันเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูเลยนะเรื่อยๆ
Ayo, twitch.ttb squad.
อะไรวะน่ะ ลองเล่นผู้หญิงตัวนี้ดีกว่า ผีแม่ชีทวิตทีวี ภาพดูสบายตาดี เปิดไม่ได้ ผีมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว
Oi, ready up, dog.
กดดี
Hey, yo, she fine. Ready up.
เป็นคนนี้ดีกว่ามีกล้อง กูเปลี่ยนทันไหมเนี่ย เดี๋ยว มันคือผีแม่ชีใช่ไหม โอ้ยเสียงอะไรวะ น่ะ
I see you.
I see you เกมฟรีครับ
Easy. Easy. Ha ha! <laughs>
ถ้าพิมพ์ว่า easy มันจะพูดด้วย เอา อย่าพึ่งดิ ไว้สตันผี ว้าย นี่ไงเข้าหัวไปก่อนนะจ๊ะ ว้ายไม่โดน โอ้ my god โอ้ my god อย่าดุกดิกอย่าดุกดิกอย่าดุกดิก เสียงตดอะไรอ่ะ เอาเพื่อนแตก อะไรวะเนี่ย
Help! Help me!
No.
Help me!
No no no
Wait, I'm safe. I'm safe.
ว้า นักจุก วู้ วู้ โอ้โห กระโดดไม่สูง ดิ้นเร็ว Help me help me
Thank you, thank you.
help me
Can you shut up?
<laughs> Can you shut up? Help me!
No, bitch.
Hey, yo, shut up, cuz.
ไอ้เหี้ยผีมา พิมพ์ยังไงวะ อุ้ย
Help, help, please get me, please.
Help me bitch พวกมึงนี่นะ พวกมึงนี่นะ ผมเนียนมาก ผมเนียนมาก วู้วู้ โดนกรีดใส่อ่ะดิ มาช่วยแล้วจ้า ให้มันมานี่เดี๋ยวกูจุกให้ เลือดจะเพิ่มอัตโนมัตินะครับ แม่งมีแต่ทวิตทีวีไอ้เหี้ยผีมา เหี้ยแล้ว <laughs> มึงก็ได้เป็นได้แค่ผีเปรตเท่านั้นแหละ โอ้ยโอ้ยโดนกีส โดนกีส นักจุกนักจุก โอ้โหเกือบตายกู เฮ้ยเห็นกูปะเนี่ย ผีมันตึงว่ะ
Please help me.
<laughs> มึงพูดคำอื่นไม่เป็น เมาทุ่งข้าวโพด ผีอ่ะ อ้าวประตูนี้ยังใช้ได้อยู่เหรอวะ <laughs> ไอเป็ดนี่ ปั่น ปั่นเร็ว เฮ้ยเฮียผีมา ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันไวอ่ะ นี่ไงโดนกูสตาร์ทไปก่อนหนึ่งสเต็ป ปั่นไฟหน่อยดิ ไม่เอาอะไรเลยทีมกูเนี่ย ผมจะไปเปิดกล่อง ไม่เนียนว่ะ เสียงดังไปอันเนี้ย ไม่วะ คืออะไรอ่ะกล้องถ่ายรูป อยากเจอว่ะ อยากเจอฆาตกรดุๆ อุ้ยเหี้ยโดนคำสาป มันเลยหมุนไวนะครับเป็น perk ของตัวละครแม่ชีนะ เครื่องนี้หมุนอย่างไวเลย โอ้โหกูจะบ้ากูจะคลั่ง ว้าย อุ้ยไอ้เหี้ยมันตีโดนได้ยังไงนะ ยังอยู่ในซอกอยู่เลย โอเคปั่นได้2เครื่องแล้วอันนี้ผมน่าจะเฟสสุดท้ายแล้วนะถ้าโดนอีกรอบหนึ่งน่ะ ไม่น่าแปลง
I'm coming, bro. Don't worry.
Don't worry Thank you bro มึงจะบังกูทำเปรตอะไรนี่ ไอ้เหี้ย ก็มาดิครับ ผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะผมอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่นะ ไม่นะ ผมจะตายแล้ววะดูผมรอแบบรีเลือดก่อน ผีมันชอบมาหาผมนักวะ ผมเฟสสุดท้ายแล้ว ไอ้นั่นแตก เป๊ปซี่กาย แล้วไอ้เหี้ยแตกก็ดี <laughs> แม่งเพิ่งจะปั่นได้กี่อันนั้นเองอ่ะ เฮ้ยเพื่อนล้มอีกแล้วเหรอ โอ้โห เหลือเชื่อ มันมาหาผมแน่ๆเลย เสียงอะไรวะโอเคครับคำสาปหายแล้ว
Help me, please.
Hello.
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ดีๆผีก็มา ว้าว ว้าว Shut up พีท
Cry more, man. Cry more, man.
ชานีมา ทีมเหี้ยอะไรเนี่ยจะชนะไหมเนี่ย
Easy.
เฮ้ย เอากล้องถ่ายรูป โอ้ผมแตกเลย ไม่นะ
Easy.
ทำแตกทำแตก แป๊บหนึ่งนะ Voice Chat Switch M หรอ คืออะไรอ่ะ เป็นข้าวโพด ไม่เอ้ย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  กูปั่นเครื่องนี้จะเสร็จอยู่แล้วเชียวแม่ง มันปั่นยากจริงนะเว้ย ถ้าขึ้นแบบหลอดขึ้นใกล้ๆอ่ะ skill check มึงไม่ต้องกดเลย Easy
Easy.
Easy, man, easy. Your mama is easy, man, easy.
Hey, shut up.
รวมทีมนี้ไปแข่งเลยปะล่ะไอ้สัส
Hey, shut up. Your mom's so easy, man.
อุ้ยโดนสวน
Easy.
Easy, man, easy.
Easy, man. Can you shut the fuck up, man? Easy.
ทีมต้นตีนพันนี้จะเอาเฮียอะไรไปรอด
Man, you so easy, man. Easy.
เฮ้ยเนียนว่ะเป็นกล่อง มันทำเสียงเฮ้ยเป็นกบว่ะ เวลาหมดแพ้นะเนี่ย เอาไว้ล่อผีหรือเปล่าเสียงแบบเนี้ยใช่ไหม นั่นมันเดินมาแล้วมึง นั่น <laughs> กดอีก <laughs> ผีกูซัดมั่วแล้ว เป็นกูกูรู้แล้วเนี่ย กระโดดตีดิ เอ้า <laughs> เอาว่ะใช้เทียมหายตัวว่ะ เอ้า มึงไม่รู้จริงเหรอ
Wow, you're so good.
Man, you the best, man. You are so good, man.
Let's go.
Let's fucking go, man. You the best.
ไอ้เหี้ย
Killer,
Ah, too easy, boys.
killer.
I win. I win. Easy, boys.
อันนี้คือคนชนะหรือผีชนะวะ
Too easy, man. Easy.
คนชนะหรอ หมดเวลา เอาแพ้
Man, easy, man.
easy ก็เหี้ยแล้วแพ้ไอ้สัตว์ เขาให้มึงไปปั่นไม่ให้มึงเนียน ถ้าเราจะเพิ่มเลือดก็คือรอให้มัน regen เองนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไปเปิดกล่อง จะได้กล่องพยาบาล แต่ถ้าเราจะเปิดกล่องเราต้องเก็บเหรียญให้ครบ 1,000 มันจะสุ่ม ส่วนมากคนแม่งชอบอยู่เครื่องนู้น ไม่โดนได้ยังไง เอากล่องมาแทงเหรอ อุ้ยโหด มันแปลงร่างเป็นของใหญ่มาแทงว่ะ ไม่เคยเฝ้าอยู่แล้วเราอ่ะ เราต้องไล่เลย ปามีดครับ จีอุน รู้จักไหมจีอุน ฟันหัว ปามีดโอ้โหถึกเกิน เฮ้ยนี่ไม่แปลงร่างเลยกระโดด เอ้ายังไม่ตาย กระโดดเป็นกบเลยนะมึง ไอเวน วิธีจุกคือกระโดดกระโดดกระโดด มีคนปั่นหรือเปล่านะแถวเนี้ย ไม่มีเลยว่ะ สวัสดีครับไอเทออะไรวะน่ะไอทอเลอร์ กูเห็นเด้อ โอ้โหต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาแบบนี้ก็เกินไปหน่อย มันมองยากไงมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะ อีตาเลอร์อ่านว่าอะไรอุ๊ย ตรงนี้ปั่นจะเสร็จ ไม่มาช่วยเพื่อนหรอ โอ้ข้าวโพดนี่ก็โดนนัดเดียวล่วง วินวอล์กมาแล้วครับ ปับปับ ผมเห็นนั่นน่ะ เนียนมากๆ เห็นเป็นตัว ไหนวะ ใช่ครับถ้าเป็นของอันเล็กๆก็จะเลือดน้อย <coughs> ไปแล้วไปช่วยแล้ว ทำไมมีดไม่ทิ่มอ่ะ เอ้าติดอะไรแหลกอะไรเนี่ย อีกคนนึงเป็นข้าวโพด อีกคนนึงเป็นข้าวโพดแล้วออกมาแถวนี้เว้ย อุ๊ย <laughs> มึงอย่าขยับเชียวนะ หูฟังระดับ e-sport เป็นเกมใน Steam ครับ